คามทางเพศกับผู้หญิงมีบางคนก็อยู่ในวงการการเมืองด้วยอย่างเงี้ยค่ะในฐานะนักการเมืองหญิงมองเรื่องนี้ยังไงอะคะ
ดิฉันพูดในหลักการแล้วกันนะคะไม่อยากจะพูดในนามของว่าเป็นพรรคใดพรรคหนึ่งอย่างนี้แล้วกัน นะไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง จะเป็น มหาเศรษฐีจะเป็นประชาชนธรรมดา ไม่มีใคร ที่มีสิทธิ์ มาทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ ดิฉันเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ในอดีต ตอนเข้าการเมืองใหม่ๆ นะคะ ก็เคยแต่ไม่หนักหนาอย่างนี้นะหมายถึงว่า เคย มีลักษณะของการคุกคามด้วยคำพูดนะคะ ซึ่งเผอิญดิฉันเป็นคนสู้นะคะการคุกคามด้วยคำพูดนะคะ ดิฉันคิดว่าวันนี้ เราต้อง ให้การ protect นะคะสิทธิ นะคะของผู้หญิงอย่างเต็มที่ ผู้หญิงที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่เรียกว่าอ่อนแอนะคะแต่สรีระต่างๆเนี่ยอาจจะสู้กำลังผู้ชายไม่ได้ และถ้ามีพฤติกรรมไม่ว่าคุณจะใหญ่แค่ไหนหรือคุณจะเล็กแค่ไหนคุณมีพฤติกรรมในการที่ย่ำยีผู้หญิงเนี่ย คุณต้องได้รับการลงโทษถ้าเป็นข้อเท็จจริง ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจหรือผู้ที่มีอำนาจเงิน นะคะก็ไม่สามารถที่จะเห็นผู้หญิงเป็นของเล่น ไม่สามารถที่จะเห็นผู้หญิง เป็นเหมือนกับ ตุ๊กตา ที่จะไปทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงไม่ได้คำนึงถึงสภาพจิตใจ ดิฉันในฐานะผู้หญิงดิฉันยอมไม่ได้ค่ะ ยอมไม่ได้และ วันนี้เนี่ยใครก็แล้วแต่เราไม่พูดถึงว่าเป็นใครเราไม่พูดถึงเรื่องพรรคการเมือง แต่ใครก็แล้วแต่ที่มี พฤติกรรมแบบนี้ สังคมต้องประณามและ กฎหมายต้องลงโทษค่ะนะคะเราไม่พูดถึงตัวบุคคลนะคะดิฉันขออนุญาตเพราะว่า เป็นพรรคการเมืองต่อพรรคการเมืองดิฉันไม่อยากไปก้าวร่วงนะคะและจริงไม่จริงเรายังไม่ทราบแต่ดิฉันพูดในหลักการในฐานะลูกผู้หญิง ใน ตอนที่เป็นสาวๆก็เคยในลักษณะนี้ ที่ถูกการคุกคามด้วยคำพูดนะคะที่ไม่เหมาะสม ซึ่งดิฉันเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะเจอแบบนี้ เราต้องลุกขึ้นมาสู้แต่ขณะเดียวกันคนที่มาคุกคามเราต้องได้รับบทลงโทษ และเราก็น่า ขณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรามีสถาบันผู้หญิงเพื่อการเมืองอยู่นะคะก็เป็นแหล่งหนึ่งที่จะพยายามที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยได้มี voice ทางการเมืองแล้วก็เรื่องของความปลอดภัย ไม่ใช่ปลอดภัยต่อเฉพาะเรื่องของการถูกคุกคามโดยตรงแบบนี้ จุดที่อย่างผู้ว่าผู้สมัครผู้ว่านาวากาศตรีสิทธาธิวารีชูเป็นนโยบายเนี่ยว่าจะสร้างความปลอดภัยให้กับผู้หญิงนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยรายละเอียดอยู่กับเนี่ยว่ามีกี่จุดอันเนี้ยนะคะมันจะเป็นเรื่องความปลอดภัยทั้งเรื่องของกายภาพ และของเรื่องของการคุกคาม จากผู้ชาย ที่เป็นปัจเจกด้วยซึ่งการคุกคามจากผู้ชายที่เป็นปัจเจกเนี่ย ดิฉัน ขอลุกขึ้นมาต่อสู้ให้เพราะตัวเองก็เคยผ่านประสบการณ์แต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนสู้เราเป็นคนที่แกร่งแต่บางคนเขาตกใจนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราคงยอมไม่ได้ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะคะ เรื่องของความปลอดภัยของผู้หญิงมันมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่เป็นเรื่องกายภาพอยากให้ นาวากาศตรีสิทธาได้เสริมนิดนึงค่ะ
ครับ ต้องขอกราบเรียนนะครับว่าในส่วนของผู้ว่ากทมครับต้องเข้าไปดูในเรื่องชีวิตและความเป็นอยู่ตลอดจนความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับซึ่งกรณีที่เกิด